แล้วก็สบายแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว อ้าวไอ้หงายอ่ะ
และเจ้าไม่เคยด้วย
ไอ้หงายไปไหน
เฮ้ย ไอ้หงายอยู่ในห้อง
เจ้าไม่เคยอยู่กับผู้หญิง
นู่น
ไอ้หงายไปไหนอะ
มึงเรียกมันดิ
ก็สองกูก็งงงักงักมาดูเลย
ไอ้หงาย ไอ้หงาย ไอ้หงาย
เฮ้ย
มึงเข้าไป มึงเข้าไป มึงเข้าไป
อะไร
ลำพังพูดธรรมดาก็ไม่รู้เรื่องอยู่แล้ว มึงเข้าไปทำไมในนั้น
เออ กูก็ซิบไง
อ๋อ
เฮ้ย
เสือกขังรวมซะได้
เข้ามาทำไม อ๋ออยู่สองคนไง
ปิด
ไม่ทันแล้ว
แอบฟังอะไรเขาเนี่ย
ลืมไปหมดแล้วเนี่ย
ทำไมไม่ได้ยิน
ที่มังฉะหงายบอก
ไม่ได้ยินทำไม
สองตัวนี้นะ
อยู่2 ต่อ 2 2ทำอะไรอ่ะ
เอ้ย
ไม่ชอบไม่ชอบ แบตจะหมดแล้ว
ทำไมเงียบจังวะ
เบา
ก็ไม่รู้ มังฉะหงาย
เฮ้ยโทรศัพท์มาเหรอ
เลย เลย อยู่2 ต่อ 2ครับยังไงมังฉะหงาย ตอบด้วย ตอบสิ
เอ้ยมึงคุยทำไมเนี่ย
รำคาญ
แล้วมึงจะรู้ว่าใครไลน์มา
เขามีธุระด่วน
ไปไหนแล้วน่ะ ออกมีอีกเครื่อง
ไปรีบเปิดอ่านเผื่อปู่ไลน์ตามมา
ปู่ใช้โทรศัพท์ด้วย
มังฉะหงาย อยู่2 ต่อ 2แล้วทำยังไงต่อรีบตอบด้วยแบตจะหมดแล้วเร็ว
ร้านฟองฟ้าโทรมาทวงตังค์มึง
แล้วอะไรอ่ะ
เขาทวงตังค์อ่ะ
กูไม่ได้ไปติดเขาจะมาทวงทำไมเรา ตามไปเอสนุ่น
อืม
เร็วๆสิ ไม่ตอบสักที
ใครอ่ะ
เดี๋ยวคนโทรก็สงสัยไปขับรถหาร้านอะไรอีกคืนนี้
เดี๋ยวรอปู่ให้ก่อน
หาง่ายด้วยมีอยู่ร้านเดียวเลย
เอาผ่านเหมือนกันเหรอ
เฮ้ยเจ้า
ผ่านจะเห็นรถลิเกจอดอยู่หน้าร้าน3 คัน
ไปแดงปะ
เอ้าแบตหมด
รวบเลย
ไม่ตอบสักทีไม่ใช่ไหม
เป็นยังไงวะเนี่ย ฮะ
วาสนาดีนะ
ทำไม
ไม่ใช่มาดูลายมือที่เผย
กูให้มึงดูโทรศัพท์มึงจะมาดูลายมืออะไรมึงหรอ
บ้าไปเนี่ย
หายเสร็จจะมาถามทำไมอีก
ไปที่นี่ เงียบไปแล้ว
เป็นไร
โดนต่อย
ต่อยที่ไหนนี่มันกระแพง
เฮ้ยจุดจะอยู่ตรงนี้แหละ
มังฉะหงายมังฉะหงาย มังฉะหงาย
อือหือ
อะไร เป็นอะไร
มังฉะหงายอยู่แถวนี้ไหมเนี่ย
อื้อหือ กูว่าอยู่ตรงนี้แหละ
มึงรู้
กินแรงมากเลย
มึงก็คุยกับเขากลับ
มังฉะหงาย
ฮะ
มานานแล้วใช่ไหม
มานานแล้วตั้งแต่เมื่อวาน
อยู่สองต่อสองทำยังไงลืมไปหมดแล้วเนี่ย
ม้วนอย่าม้วนม้วน ม้วนม้วนม้วน
ม้วน อ๋อ ก่อน
เฮ้ย
ม้วนนี่ไง
ทำอะไรไว้
ชายผ้าใช่ไหม
ใช้กางเกงใช้ผ้า
เออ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 ม้วนนะ
ม้วนแล้วมองหาเหลี่ยมอย่าไง
เห็นเหรอ
เห็นสิ รู้นะคนลนนะ แค่นี้ทำเป็นลน
นี่นะมองแล้วเหล่แล้ว
หาเหลี่ยมหาเหลี่ยม
อืม
เฮ้ย
หาเหลี่ยมแล้วพูดด้วยพูดด้วย
มึงโดนกูแน่ๆได้ยินไหม
เอาละเดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะ
อะไรต่อ
มองอ่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มแล้วนะ
เริ่มเลย
ไม่เอาแต่ไปอีกอะ
เอาสัง
ไม่ต้องเป่าสัง
รวบเลย
รวบ รวบเลย
รวบเลย
เอา